ผมไม่ลืมตาโชว์
แกล้งเหมือนพ่อ
อ้าวอ้าว
เลย
เอออยากเห็นตา
อ้าว
อยากเห็นตา
ลืมตาโชว์ลูก
จ้าเอ
ลืมตาโชว์ลูก
ตาเหมือนคุณพ่อ ตายาวเหมือนคุณพ่อ
ตื่นบ้างลูกตื่น
มือคุณแม่ค้ำคอ คุณแม่มือใหญ่มาก
อย่างนี้แหละ
โคตรโหดเลยแม่โหดมากเลยลูกนะโคตรโหดมนุษย์ผิวดิบ
ค่ะ แม่
โหดมนุษย์ผิวดิบ
หน้ามึนจริงๆ
เดือดเออ
ไล่ลมไล่ลมไล่ลม
หน้าผมหน้ามึนไหมครับ
เฮ้ยลืมตาแล้วลืมตาแล้ว
แม่ยังไม่ได้ไปดูน้องใกล้ๆ
ได้ลูก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรลงมานอนดึกเลย
ได้ถึงสามขวบแต่เป็นขวบหนึ่งก็ปีแล้วเนี่ยเนาะเอาทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ดูน้องเอาละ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 
แคปทำไมเป็นอย่างนี้ลูก
หลับกาภาพกาพลอย
เดี๋ยวน้อง
กระเพาะกระเพาะเหรอลูก
แล้วจะเอกกับน้องเลย
อ่าอ่าอ่าลูกอ่ะ
ดีดีแล้วเขาจะได้คุ้น
โชว์ลูกโชว์
นี่นะน้องหนู
ทำ baby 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 ตื่นยัง
ตัวเท่านี้แหละ อ่ะหนูยังห่วงอยู่
อุ้ยสะดือหลุดแล้ว
จะดูหลุดแล้วครับ
อุ้ยคนนี้ตั้งเดือนครึ่ง
เหรอฮะโอ้โหเหรอฮะ
จริงจริง
เดือนครึ่งเลยก็จะหลุด
ถ่ายทางนี้ด้วยถ่ายทางนี้ด้วย
เหรอฮะ
เอาถอดไปให้
แล้วเก็บไหมอ่ะ
หลานสิ
ไม่เก็บอะค่ะ คุณหมอเคลื่อนทิ้งเลยเลยเขาเก็บไว้ทำสเต็มเซลล์เลย
น้องใช่ไหมลูก ไหนน้องคำแพงไหนน้อง
ทีแรกว่าจะทำฮะปีละแสน
ลบใช่ไหม ไหนน้อง ไหนน้อง
ยิ้มไม่ใช่
ฮะ
สาว
สิบปีหรือไงเนี่ย
ใช่ฮะสิบ
เหมือนหนู
แสนใครจะ
ปีฮะ
เลย เหมือนหนูเมื่อก่อน
บ้า
นี่สูงนี่
แล้วปรากฏผมอ่าน paper เขาบอกว่ามันก็อยู่ได้แค่จริงห้าปีก็เยอะแล้วฮะ
อืม
แล้วก็พอเวลาใช้มันไม่พอ
เหมาะสำหรับเด็กเลย
เผื่อถ้ามีปัญหา
อยู่ดีฮะต้องเอา
อืม
งั้นไม่
ไป
ใช่ไหม
ใกล้น้องเลย
แต่มันจะเทคโนโลยีนี่มันก็ยังไม่ชัวร์
ไม่แต่สมัยนู้นมันอาจจะ
ครับ
พอแล้วจะไป
มีเทคโนโลยี
อาจจะ
เล่นกล้อง
ใหม่
พอได้
โอ
ไม่แต่
ดื้อ
้
ก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่เป็นไรแล้วลูกนะ
เออ
ไม่เป็นไรเนาะนอนดีกว่าไหมครับนอนดีกว่าไหม
ดีนะมือป้าบีมใหญ่ดีเวลารับ
เป็นของเล่นอ่
ไม่อย่าเพิ่ง
นี่จะรับ
าครับ
ไอ้นี่ดิหาให้เขาไอ้นี่แป๊บนึงก่อนดิ
เป็นพ่อ เวลาหยิบหัวนี่ก็กำเลย
ว่าเดี๋ยวมันจะอืดท้อง
เออเออต้องให้นั่งก่อน
ถ้า
เออ
ไหมเนาะ
เราหยิบนี่เรา
เออนั่งก่อนแป๊บนึงเหมาะ
เต็มไหมเต็ม
นานเท่าไหร่
กับมีลูกแฝดลูกแฝดจับนึงอ่ะ
พักพัก
เออ
อ๋อ
ก็เหมือนให้พาดบ่าไปเลยอย่าง
อืม กินหึง
อ้าว
เงี้ย
เลยเออเออ
ไปเล่นของเล่นน้อง
เลย
ใช้
เสร็จ
กำแพงกดที่ลูกกดซิลอง
กดครับกดครับ
test ซิ
กด
มันเล่นยังไงอะ
กดแล้วกดเลยกดกดแตกเลย
กดตรงนี้เหรอ
อ่า อุ้ย
เห็นที่กำแพงได้ไหมครับนี่ไง
รถรถยนต์พังรถยนต์พังไว้ยัง
เสร็จแน่นอนเสร็จแน่นอน เกือบแล้ว ผ่านหมดแล้ว
อ๋อ
ถอยรถยนต์มา
ตายแล้วคอ
ครับ
ให้คันหนึ่ง
คออ่อนคอหวาน
เอาละ
สงสัยล้อไม่เหลือเลย
ป้าต้องเอารถถัง
โอ้ วันนั้นก็โทรมาถามแล้วจะพาไปถูกลงไม่ได้ไปนะ
กำแพงดูน้องสิลูกป๊าป๊า
มีมีมีเสื้อทหารไหมคะ
น้องลูกน้องทำไมเป็นอย่างเงี้ยล่ะครับ
หน้าของน้อง
คอพับคออ่อน
หอมหอมน้องไหมลูกกำแพงหอมน้องไหมลูกหอมน้องไหม
ไม่เอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวติดหวัด
บี
เออ
อย่าเข้าใกล้มาก
บี
ยิ้มแล้วเว้ย
บีบี
ทุย
ไว้ก่อน
ยิ้ม
ไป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 ตูน
อ้าว
ขอบคุณคร
อ้าวครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับด้วยเหรอบ๊ายบาย ไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ
อะไรเรากลับว่าอุ้มเดี๋ยว
แม่อุ้มจากบ้านแล้วมีแล้วมาบ่อยๆ
อ๋ออุ้มอุ้มอยู่ไปบ้านมันลึกเหลือเกิน
ไปเลยก็ได้ หรือว่าจะรอ
ลึกเหรอยะไม่
นะ
ไปเลยก็ได้เดี๋ยว
ลึกหรอกเอาลืมตาแล้วเหรอลูก
อืม
เดี๋ยวน้องจะได้พักผ่อน
ไปแล้วนะคะ
ทำตาเหลือกตาปิ้น
อ่าพอคนจะกลับลืมตาแล้ว
ส่งแขก
ไหนไหน bye bye น้อง bye bye
ส่ง
อ่าบาย
น้องก่อน
แขก
บายหน่อยแล้ว
bye bye
โอ้
บายบายหน่อยไปแล้ว
เดี๋ยวไว้ค่อยมามาเยี่ยมใหม่
ส่งแขก
มาเอมาดูตาสิเนี่ย
เดี๋ยวไอ้น้องโตกว่านี้
ผมมีตาอยู่นะ
เออเอ้ยอุ้ยเบะ
อุ้ยมีล่ะ
นิดนึง
ผมมีตาอยู่นะครับ
อุ้มขึ้นมาแล้วหน้าเหมือนพ่อเนี่ย
จริงเหรอว่าเหมือนป้าบีเหมือนกันนะปาก
นะ
เราว่าช่วงจมูกปากไปดูไปดูไปดู
เออตรงปาก
จมูกปาก
จมูก ตั้งแต่อุ้มมาจมูก
แต่คาง คางป้าป้า
หลับ หลับลูกเดียว
แรงคือพ่อกับแม่ก็ต้องมีอีกบางส่วนหนึ่ง
baby เอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เหมือนคนอื่นฉันจะตาย
baby
เฮ้ยมัน
ไม่
ค่ะคน